สวัสดีครับ สันติเหินฟ้าครับผม วันนี้มาส่งว่าวลูกค้าที่หัวทะเลนะครับ ที่วัดพระไลครับผม โอเค รอแป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับ สันติเหินฟ้านะครับ วันนี้เอา ว่าวจุฬาเมตร 50นะครับน้องน้ำเงิน มาส่งมอบให้ลูกค้าที่ หัวทะเลครับ หัวทะเล วัด พระไล นะครับ จุฬา น้องฟ้าเมตร 50ครับ เดี๋ยวดูว่าวนะครับว่าวขึ้นแล้ว เอาว่ามาส่งให้ลูกค้าครับ เป็นเจ้าของที่เจ้าของสวนแถวนี้นะครับผม เป็นเจ้าของสนาม แก่งนกกรงหัวจุกครับ เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง สามคนเลย <laughs> โอ้ ถือว่าติดลมนะโอเคนะผ่านนะครับนะ ลูกค้าพอใจครับผมเนี่ยว่าจุฬาเหินฟ้าเมตร 50ติดลมบนนะครับ อ๋อ test ทีเดียวเลยนะ test ทีเดียวขึ้นเลยนะ แล้วก็ตกน้ำแล้วก็ดึงขึ้นมาเล่นต่อได้ <laughs> ตกน้ำเมื่อกี้ว่าตกน้ำในบ่อฮะ เมื่อกี้ว่าตกน้ำในบ่อดึงขึ้นมาเล่นต่อได้ โอ้โหลมแรงมากเลย เวลามันเล็กเราก็เดิน ผ่อนแรงให้มัน โอ้โหสู้ลมดีมาก สู้ลมดีมากเลย โอ้โห โหลมแรงมากเลย โหลมแรง <laughs> กำลังเก็บว่าวกำลังเก็บว่าวลมแรงมากกำลังช่วยกันเก็บว่าวระวังระวังมือนะฮะระวังมือ ระวังมือระวังมือ เอา ระวังระวังระวัง ปล่อยปล่อย ดึงดึงดึงก่อนดึงลมแรงมากฮะ อ้าวถอยหลัง ให้เจ้าของว่าวจับว่าวเลยครับ กลัวยอดไม้อย่างเดียว <laughs> ดูบรรยากาศ ช่วยกันสาวช่วยกันสาวคนหนึ่งสาวสาวสาวเลยครับสาวเลยสาวไอ้สาวเชือกเลยครับ ระวังมือ เดี๋ยวรอบหน้าใส่ถุงมือใส่ถุงมืออันตรายว่ามันตัวใหญ่ <laughs> ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ ลมแรงมากครับ ลมแรง